สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
จุดไฟให้บ้านจู
ต่อไปนี้จะเป็นช่วงรีวิวมาม่านะคะ มาม่าเส้นปลารสเย็นตาโฟต้มยำคือตอนนี้มันอร่อยมากจนมันเหลือแค่นี้แล้วค่ะทุกคน
เปิดรายการ
คือจริง ๆ แล้วคือมันอร่อยมากคือน้ำมันอร่อยมากแต่จริง ๆ แล้วอะเส้นเนี้ยมันคือเหมือนมาม่าที่มึงแดกนั่นแหละ จบ
ช่วงหาหาทำนะคะ นี่คือสิ่งที่เราประยุกต์ได้ ทุกคนดู
คือ มันคือพลาสเตอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันคือแบบ
มันทำจากอะไรคะ
มันคืออันนี้คือกระดาษสาเอ้ยกระดาษทรายกระดาษทรายค่ะทุกคนแล้วก็เทปนี่ทำไมไม่จับทำไมมันเมื่อย
กระดาษทราย อ่าไดโซะต้องซื้อแล้วค่ะอย่างนี้
เขาไม่รู้หรอกว่าเราเรากำลังทำอะไรกันอ่ะ
ต้องซื้อไอเดียฉันแล้ว
เรากำลังทำอะไรกัน
ควรทำอะไรกันคุณโบนัส
เราทำอะไรกัน
มึงไม่เอาห้องแมวกู
กล้องรูเข็ม กล้องรูเข็มเป็นพัฒนาการเบื้องต้นขั้นแรกของการถ่ายภาพ มีจุดเริ่มต้นตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม การทำกล้องรูเข็ม รับโทรศัพท์ สวัสดี
รูเข็ม
ขั้นตอนต่อไปลงไปรับเพื่อน จบรายการได้ กล้องรูเข็ม รับโทรศัพท์สัตว์สัตว์
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาอะไรทุกคน
วิชา
Photography
นี่เป็นวิชาเลือกของสท
ครับ ใช่ฮะ
นี่คือห้องจูนะทุกคน ห้องจูอยู่ที่เดอะโฮม
นี่ฮะ
มีทุกอย่าง
ไม่บอกพิกัดหมดเลย
มึงบอกเขาเดี๋ยวเขามาปล้นห้องกูเหรอ
วิวดีด้วยมองไปดิ
นี่ฮะ
เขาใช้คำว่าพยายาม
พยายามจริง
บอกกูหน่อยดิว่ากูต้องทำยังไงต่อ
เกรดเอเกรดบี มึงอันนี้ใช่ป่ะแล้ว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 เดี๋ยวตอนเนี้ยมึงต้องเอาไอ้แผ่นไอ้เนี้ย
อือฮะ
มาแปะที่มันมีรูเนี่ยมึงเห็นรูป่ะ
เออ
มันยากอะ
เออดูยัง
มึงต้องส่องกับไฟแล้วจะเห็นรู้
อ๋อเออแล้วไงต่อ
เออเอารูมาอยู่เออให้มันอยู่ตรงกลางเอาตรงกลางรูหาเนี่ย แล้วก็แปะเทป
อันนี้ไม่ได้กิน
อ๋อก็แค่เนี้ยเอง
มึงมึง
มึงว่ามันตรงแล้วเหรอ
มึงกูว่ากูว่า
กูว่ามันตรงแล้วแหละ
มันมันได้เว้ย กูว่านะเราอะต้องวัดจากตรงนี้เว้ยเข้ามาเท่าไหร่
ใช่แล้วก็มาวัดจากตรงนี้
แล้วก็เราก็ mark ไว้แล้วก็ดันขึ้นไป
อ่ะ
แล้วก็เท่าไหร่
โอ้โห อ่ะ นี่คือวิธีทำที่กูที่กูทำ SketchUp อยู่เลยนะอีสัตว์อาคาร
ทำไงนะ
กูขึ้น SketchUp กูขึ้นอย่างเงี้ยเวลาวัดอะ
เราคือแต่กูว่าไม่ก็ไม่ต้องเป๊ะมาก
ยังไง
แบบว่าก็กะกะเอาเราเราเรา
เออ
ทุกคนจะเข้าใจไหมเนี่ย
พอเราพอได้แล้วก็แปะไว้เลย
กูว่าไม่มีใครเข้าใจเราแน่เลย
ช่างแม่งโลเปิดเปิดได้
อ่า ตอนนี้เราจะสาธิตนะครับ การถ่าย
มึงแล้วเลนส์มันได้เท่าไหร่อะกวางอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันจะขึ้น
เดี๋ยวกูหัวขาดทำไงไอ้เหี้ย
มันขึ้นอยู่กับดวงอ่ะอ่ะให้ไว้ตรงไว้ตรง
หัวกูขาดได้เลย
นี่เอา
กล่องเออ
ตู้เย็น
แล้วใครจะเป็นคน
มึงไปเห็นใครเลยเนี่ย
มันก็ เออ มัน
ไม่เห็น
ไกลไปเปล่า ไกลไปกูว่า
มึงกูว่าเซล
ตรง
ประมาณตรงนี้
ฟี่แบบเซลฟี่ดีกว่าเซลฟี่
นี้ตรงนี้ เซลฟี่มัน
โอเคนะ
อ่ะนับพร้อมนะหนึ่งทุกคนหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวมันฝืดอ่ะ
มึงถ่ายลงพื้นอ่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่งเพิ่งเพิ่งเอาเพิ่งเอามา
หนึ่ง เอานะ
อันนี้อ่ะ
อ่าลืมเลย
หนึ่งสองนับ
หนึ่งสอง
มึงขึ้นหมดแล้วเหรอทำไมกู
สาม สี่
ยังไม่เห็นรูเลย
ห้าเอาลง
มึงรู้ว่ามันจะเห็นอะไร ตีน ตรงเนี้ยกับข้างล่าง
ใช่อาจจะตรงนี้รูนี้
โอเค
อ่ะ แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาที่อันนี้นะ สีแกลกฟังเสียงน้ำเตย
กูมีกล้องอ่ะ
สีแกลก
มาเรียนเลย
มีสองตัวไป
หนึ่งสองสามสี่พร้อมใช้ต่อแล้วจ้ะ
อ่ะมึงอ่ะ
เยี่ยม
ปังปังปัง
อ่ะอันต่อไป
อ่ะ